สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ วันนี้จะมาผัดข้าวให้หลานนะคะ นี่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เคาะไข่ใส่ลงไปเลย ใช้ไข่ไก่สองฟองนะคะ เคาะลงไปแบบนี้ เราจะมาทอดไข่ก่อนนะคะ เมนูข้าวผัดจ้าวันนี้ ทำแบบง่ายๆเลยจ้า เราก็ขยี้ขยี้ไข่แบบนี้นะคะ ให้ไข่สุก ผัดแบบง่ายๆเลยค่ะ ไข่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวลงไปเลย นี่จ้า ใส่ข้าวสวยนะคะ ใส่ข้าวลงไปแล้วเราก็ผัดให้เข้ากัน ผัดข้าวใส่ไข่นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวสวยข้าวหอมมะลินะคะ ผัดเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกัน ใส่ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ เหยาะๆลงไปเลยจ้า ข้าวก็จะเป็นก้อนๆนะคะ เราก็ บี้ๆนะคะ ให้ข้าวแตก เป็น ข้าวสวย เม็ดสวยๆเลยจ้า อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เมนูข้าวผัดใส่ไข่ ใส่มะเขือเทศ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยจ้า ข้าวผัดอันนี้นะคะ ถ้า ผู้ใหญ่กินนะคะ สามารถใส่พริก ลงไปได้นะคะ อันนี้ผัดให้หลาน เราก็กินด้วย เดี๋ยวจะแบ่งมาใส่พริกข้างนอกนะคะ น่าทานมาก เม็ดข้าวสวย นี่เลยนะคะ ผัดให้เข้ากัน อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่เล็กน้อย แค่นี้นะคะก็จะได้ข้าวผัดจานอร่อย น่าทานมากๆเลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาใส่ต้นหอมแล้วก็ผักชีลงไปนะคะ ผัดแห้งๆหน่อยจะอร่อยนะคะข้าวผัด เราก็ชิมรสนะคะ ขาดเค็มขาดหวานเราก็เติมได้ นี่เลยจ้า ใส่ผักชีลงไป ต้นหอมในตู้เย็นไม่มีนะคะ มีแต่ผักชี ก็ใส่ลงไปผัดให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูข้าวผัดใส่ไข่ อร่อยแบบง่ายๆเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตักใส่จาน พร้อมทานได้เลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ข้าวผัดไข่จากครัวสมพร วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ อร่อยๆจ้า ผู้ใหญ่ทานสามารถนำพริกมาใส่ได้นะคะ พริกป่นโรยๆ อร่อยๆจ้า วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ